พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้มาแชร์กฎหมายต่อนะครับเกี่ยวเรื่องหัวข้อนะครับปลอมสำเนาบัตรประชาชนของคนอื่นนะครับมีความผิดอะไรบ้างนะครับ ครับก็มี กรณีตัวอย่างนะครับก็คือเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดนครพนมนะครับ และถูกตำรวจเนี่ยไปจับกุมที่บ้านพักในจังหวัดนครพนม โดยอ้างว่านะครับเป็นคนร้ายในคดีลักทรัพย์นะครับ ซึ่งก่อเหตุอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เหตุที่ตำรวจเชื่อว่านะครับชายคนดังกล่าวนี้นะครับเป็นผู้ก่อเหตุลักทรัพย์ เนื่องจากนะครับมีสำเนาบัตรประชาชนของชายคนดังกล่าว เปิดเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อติดต่อกับเหยื่อก่อนที่จะก่อเหตุลักเพชรนะฮะมูลค่าเป็นเงินประมาณ15ล้านบาท ไปต่อหน้าต่อตาผู้เสียหายนะครับ แต่สุดท้ายนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยก็มีคำพิพากษายกฟ้องชายคนดังกล่าวนะครับ เนื่องจากนะครับมีพยานหลักฐานยืนยันว่านะครับชายคนดังกล่าวเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครพนมในวันที่เกิดเหตุนะครับ อุทาหรณ์ครั้งนี้นะครับมีความน่าสนใจนะครับตรงที่ การปลอมบัตรประชาชนของผู้ชายคนดังกล่าวนะครับ แม้กระทั่งตัวของผู้ชายดังกล่าวเนี่ยอยู่ในเรือนจำนะฮะคนร้ายยังนำสำเนาบัตรประชาชนนะครับไปใช้เปิดเบอร์โทรศัพท์อีกนะฮะ ซึ่งการปลอมบัตรประชาชนเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับและมีอัตราโทษต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการกระทำผิดของคนร้ายดังนี้นะครับ ถ้าเป็นการปลอมลายมือชื่อลงในสำเนาบัตรประชาชนของผู้อื่นนะครับเป็นเพียงการปลอมเอกสารธรรมดานะครับตามกฎหมาย แต่ในส่วนนะครับกรณีที่นะครับคนร้ายเนี่ยได้มีการแก้ไขข้อความนะครับ ในช่องชื่อนามสกุลวันออกบัตรหรือวันหมดอายุนะครับ ในสำเนาบัตรประชาชนนะครับ จะถือว่านะครับเป็นความผิดฐานปลอมเอกสารราชการนะครับและใช้บัตรเอกสารราชการปลอมนะครับ จากอุทาหรณ์ดังกล่าวนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ แม้เป็นเพียงสำเนาบัตรประชาชนนะครับแต่ก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ควรเขียนข้อความระบุวัตถุประสงค์ในการใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน อย่างชัดเจน เขียนวันที่นะครับที่ได้ลงนาม รับรองสำเนาเอกสารตลอดจนควรลงลายมือชื่อนะครับหรือเขียนข้อความทับบนภาพนะครับหน้าบางส่วนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับการนำภาพของคนร้ายนะครับมาปิดทับนะฮะ ที่สำคัญนะครับหากท่านประสบนะเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวนะครับ ท่านควรนำพยานหลักฐานเข้าสู่สำนวนคดีตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนและอัยการทันทีนะครับ เพื่อนะครับให้พนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการนะครับ ได้ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเนี่ยก่อนมีคำสั่งคดีต่อไปนะครับ เพราะนะครับหน้าที่ของพนักงานสอบสวนและอัยการเนี่ยมีหน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนนะครับอยู่แล้วนะครับ อย่าคิดนะครับว่านะครับไม่ผิดนะฮะใครทำอะไรไม่ได้นะครับ คนที่คิดแบบนี้นะครับ ติดคุกมาเยอะแล้วนะครับ พนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการนะครับ พิจารณาพยานหลักฐานในสำนวนคดีเท่านั้นนะฮะไม่มีอำนาจนะครับนำพยานหลักฐานนอกสำนวนเนี่ยมาพิจารณาได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ท่านเองจะต้องทำหน้าที่นะครับ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของท่านด้วยครับ เพื่อป้องกันความเสียหาย และไม่ให้ท่านต้องตกเป็นแพะรับบาปนะครับ ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ